ไปเอ้ย ลมพิษเป็นเหตุ ดูหน้าสิ โอ้โห ปานขี้เห็นขากอาบปูนบัดทีนี้ อ้าว พู้น คันบ่ หนูหายใจอิ่มบ่ มีแต่ 100 โรค มีแต่โรค มื้อละ 100 โรค คุณหมอบอกว่าจั่งใด มันยังบ่ทันได้ฮอดพันว่าติ เต ยังไม่ถึง 1,000 โรคใช่ไหม แค่ 100 โรคเองใช่ไหมลูก โอ้ย เกิดมาเป็นคนหอบแต่โรคมา จักสิรักษาอันใดอยู่ในนี่ สามโรคแล้วนี่ น่าสงสาร พู้นน่ะ
สงสารบาดดิ
สงสารล่ะเนาะ บ่สงสารจั่งใด เบิ่งติล่ะ หน้าก็ไข่อึ้งลึงอยู่นั่น
ควาย